สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับช่อง TURANMUTHU อีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับคลิปของ WR-V เปิดตัวใหม่ครับ เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยรถใหม่เปิดตัวของ Honda นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับผมในส่วนตรงนี้ เราพาชมรอบๆคันก่อน ค่อยๆดูนะครับว่ารอบๆคันคันจริงเป็นอย่างไร ที่ทุกคนอยากดูคันจริง อันนี้ของจริงไม่ใช่รถโมเดลแน่นอนครับ ก่อนอื่นช่วงดูรอบคันนะครับ ผมจะขอพูดในเรื่องของระบบ Sensing ให้ก่อน คือตัวนี้มันมี Sensing มา เริ่มด้วยระบบเตือนการชนรถ การชนรถแล้วก็ชนคนเดินถนนนะครับ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถ แล้วก็มีระบบเตือนหรือช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน อ่า มีระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำออโต้ด้วยนะ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามคันหน้า และที่สำคัญยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่เมื่อเราติดไฟแดงด้วย เออ เป็นไงครับ รอบคันสวยไหมใครว่าสวยคอมเมนต์มา ใครว่าไม่สวยคอมเมนต์มา เออ มาคุยกัน ใครว่าเป็นไงถูกใจไม่ถูกใจครับตัวนี้ อ่ะ เรามาดูระบบความปลอดภัยอื่นๆที่มีมาให้นะครับ ส่วนระบบถุงลมนิรภัยมีให้หกใบนะครับ ก็คือด้านข้างคู่หน้าแล้วก็ม่านถุงลมนะครับ ตัว อาร์ เอส จะมีหกใบ ถ้ารุ่น เอส วี จะมีสี่ใบนะ อ่าครับ พอชมด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้าย ด้านท้ายดูไหมว่ามันดูคล้ายๆ ถ้าเปิด Light Guiding เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนท้ายคลิป มันดูเหมือนสไตล์เหมือนคล้ายๆรถของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย อ่า นะครับ มุมมองด้านท้ายเป็นไง สวยไม่สวย คอมเมนต์กันมาใต้คลิปครับ มาคุยครับ ใครว่าสวยคอมเมนต์มา ใครว่าไม่สวยคอมเมนต์มานะครับ อ่า เรามาชมกันด้านหน้าแล้วนะครับ คราวนี้ ด้านหน้านะครับ เป็นยังไงครับ ออกแบบคล้ายรุ่นพี่ครับ ผมว่ามันคล้าย ซี อาร์ วี ใหม่นะ ไฟหน้าดูครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ทั้งไฟสูงไฟต่ำเลย เป็นไงครับ มัน ผมว่ามันแอบ มันแอบรมดำนิดๆด้วยนะ ไฟหน้า แอบรมดำนิดๆ ไฟตัดหมอกครับ มีมาให้จากโรงงานเป็น แอล อี ดี เช่นกัน นี่ส่วนกระจังหน้านะกระจังหน้าคล้ายๆคางหมูก็คือสี่เหลี่ยมคางหมู มีเกล็ดเหมือนกับเพชรเพชรประดับให้มันริ้วๆสไตล์ การออกแบบกระจังหน้าสมัยใหม่ อ่า ตัว อาร์ เอส นะ ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับ มีถาดกันแข็งสีเงินอลูมิเนียมด้านล่างมาให้ด้วย พร้อมกรอบพลาสติกข้างล่างสีดำเพื่อความดุดัน คล้ายๆ เอส ยู วี รุ่นเล็กของ Honda ในส่วนล้อแม็กนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนั้นให้ขอบ สิบเจ็ด มานะครับ พร้อมยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด ตัดกับสีดำ ตัดเงาเป็นไงมั่ง ดิสเบรกหน้าขนาดไม่ใหญ่ แต่น่าจะเอาอยู่ นี่ครับ ส่องให้ดูดิสเบรกกันชัดๆเลย พร้อมขนาดยางนะครับ ดิสเป็นแบบมีช่องระบายความร้อนนะ ส่วนพลาสติกบุซุ้มล้อเป็นพลาสติกบุมาให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราขัดเวลาล้างเนี่ยมันก็ดูง่ายนะครับ ง่ายดายมีให้มาตรฐานเลยอันนี้ ชอบครับ อันนี้ชอบมันล้างง่ายครับ ใครล้างรถเองจะรู้ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่กระจกมองข้างนะ กระจกมองข้างตัวนี้ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟแบบ welcome light มาให้นะฮะที่กระจก blind spot ด้านข้างก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีเป็น Honda Lane Watch มาแทนด้านซ้าย ไม่เป็นไรครับ แตกต่างแต่โดดเด่น คิดอย่างนี้แล้วกัน ไม่มี blind spot เราก็ใช้ Lane Watch เอา เห็นไหมครับ ไม่มีสัญลักษณ์ของ blind spot เลยที่มุมกระจก ส่วนด้านซ้ายเป็น Lane Watch นะครับ มีกล้องให้ แค่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ระบบก็จะฉายภาพให้เราละ ก็เป็นความปลอดภัยมาแทน blind spot นะครับ โดดเด่นแต่แตกต่างครับ blind spot ไม่มีแต่เรามี Lane Watch อ่ะ คิดอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ไม่ได้ผลิตนะครับ ไม่ได้ผลิตในไทยนะ ครับ มาให้ดูให้ชัด เห็นกล้องไหมครับ นี่ครับ กล้องชัดๆ อ่ะ ส่วนมาดูมือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Smart Entry เรียกว่า Smart แล้วกัน แตะแล้วเปิด แล้วกดปุ่มสีดำก็คือล็อก นะครับ กุญแจเป็นแบบ พกไว้ในตัวแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่า อธิบายกันง่ายๆนะครับ ส่วนประตูท้ายนะครับ มาแบบรุ่นพี่เลย มือเปิดประตูท้าย มาแบบรุ่นพี่เลยเปิดตรงนี้ครับ ง้างออกมาเปิดประตู ดีไซน์ Honda อ่า เขาเรียกว่ามาตามจากรุ่นพี่แล้วกัน อ่า อย่างนี้ ส่วนกาบข้างนะเป็นพลาสติกทำมาคล้ายๆดูลุยนิดๆอ่าป้องกันโคลนได้อ่าเวลาเลอะเวลาโคลนอะไรเงี้ยก็ล้างกันง่ายๆแบบนี้ ส่วนตัวนี้มันทำให้รถดูมีมีมิติมากขึ้นด้วยนะว่าไหม เนี่ยมีพลาสติกรอบซุ้มล้อมาให้ล้อหลังนะครับก็ยังเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดเช่นเดิมเหมือนล้อหน้าทุกอย่างไม่มีผิดแต่มีผิดแปลกมาอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นดรัมเบรกครับ เสียดายเนาะถ้าให้ดิสเบรกมามันจะดีมากเลยล่ะ เอานะแต่คิดมากดัมเบรกก็เอาอยู่ครับสมัยนี้ดัมเบรกรถเบรกดัมเบรกหลังดีๆก็เยอะแยะไป อาจเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องของต้นทุนก็ได้เนาะต้องเข้าใจว่ารถราคาจะตั้งได้ไม่สูงแล้วถ้าใส่ดิสมาจะทำให้ดูแพงอ่าส่วนด้านหลังตัวนี้อ่าข้างบนน่ะด้านหลังเนี่ยมันเป็นพรมเนี่ยที่บุเป็นพรมให้เหมือนของ ซี อาร์ วี เลยนะให้ของดีเลยเป็นพรมเออไม่ใช่พลาสติกกุดำด้วยเป็นพรม แล้วที่สำคัญมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันซับเสียง มาดูครับสปอยเลอร์หลังทรงสวยเลยไหมแต่เสียดายอย่างเดียวถ้าเป็นพ่นสีดำมาแบบเดียวกับหลังคาราวหลังคาสวยเลยอ่าตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับมองดีๆจะเห็นอยู่ แต่มันมีรุ่นหลังคาดำนะหลังคาดำเนี่ยคือสวยเลย แล้วก็ตัว shark fin ขี้ฉลามก็ดำด้วยแต่นี้เป็นสีขาว มันก็ดูตัดกันแบบอีกแบบนึงนะอ่าราวหลังคาครับ ตัวนี้ดีชอบเหมือนกันใครแนวขนของก็เหมือนเดิมใส่ rack เข้าไปขนทุเล่เลยหรือจะเป็น rack ธรรมดาเวลาไปแนวสายครอบครัวก็ได้ก็สวยอีกแบบนึงนะเออ มาดูมุมมองด้านบนครับ ฉายให้ดูชัดๆตัวของผืนหลังคาไม่ใหญ่นะมีพื้นที่แค่นิดเดียวนะครับเพราะเนื่องจากรถมันคันเล็ก crossover ไซส์เล็กละกันอ่า พากันให้ดูข้างบนเลยนะ อ่าผมพามาดู Eco Sticker นิดนึง เขาบอกว่าประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดเจ็ด กิโลลิตรนะครับ สิบหกจุดเจ็ด กิโลลิตร เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ ซี วี ที นี่ดู Eco กันเลยใครอยากรู้สเปครถ อ่ะ อ่านกันเอาเลยครับ อันนี้ซูมไม่เห็นชัดๆ ทุกคนอ่านได้เลยนะครับ สเปคมีอะไรบ้าง ผมคงไม่พูดเยอะๆ เพราะมันจะพาคลิปดูนาน ส่วนราคาออกมาแล้วนะครับ ราคาก็ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครกำลังจะเปลี่ยนรถก็ จัดไปได้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับผมกดเปิดจากในรถ เขาบอกว่าตัวนี้เติมนะครับ อี สิบ อี สิบ หรือว่าเบนซิน เก้าสิบเอ็ด พอแล้วไม่ต้องเติมมากกว่านี้ไม่ต้องถึง เก้าสิบห้า อ่าบอกสเปคน้ำมันให้ด้วย ปิดก็ไม่มีอะไรครับกดเข้าไปเลยคลิกง่ายๆอ่ะ อืมพามาชมในส่วนของไฟท้ายด้านหลังกันมากนะครับ นี่ด้านหลังไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Light Guiding เดี๋ยวจะเปิดให้ดูท้ายคลิปว่าเปิดไฟแล้วสวยยังไง อ่า มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส มาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟท้ายหลังเป็นแบบรมดำมาให้ ทับทิมด้านหลังนะครับพร้อมกับกันแข้งสีอลูมิเนียมท้ายรถ มือเปิดประตูอยู่ด้านล่างใกล้ๆป้ายทะเบียนนะครับเปิดประตูท้าย มุมมองครับฉายดูสวยไหม ใครสนใจตัวนี้อยู่ดูคลิปนี้เลยครับ มาดูครับเปิดไฟให้ดูแล้วตัวนี้ว่า เป็นยังไงบ้างตัวนี้มันเป็นไฟหน้าทำสีมาเหมือนกับโคมรมดำนะ เป็นไงครับรมดำเปิดมามันก็ดูดูดิบๆดูแบบดีกว่าโคมใสอีกแบบแล้วแต่ชอบ ไฟหน้าเป็นแบบไฟสูงไฟต่ำเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกข้างล่าง ไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential ข้างหน้านะครับเห็นไหมวิ่งซ้ายขวาเลยวิ่ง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 นะ Daytime อยู่อยู่เส้นกลางนะ Daytime นี้อยู่เส้นกลาง ไฟเลี้ยวอยู่เส้นบนสุด เป็นแบบ sequential เออไฟจะหมอกเนี่ยผมว่าโคมอะข้างหน้าเขาทำเหมือน Fortuner ที อาร์ ดี ว่าไหมตัว ที อาร์ Sport อะไอไอตรงริ้วๆคาดๆมาก่อนอะมันจะมีอยู่โฉมหนึ่งดีไซน์เหมือนจะวนไปตรงนั้น ตัวส่วนไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ไม่ sequential นะไม่วิ่งกระพริบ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  แต่เป็นเส้นยาวเลยยาวรอบกระจกถึงถึงตัวท้ายเลย เสียดายนะถ้าเป็น sequential ไหมที่กระจกไฟเลี้ยวด้วยกระจกมองข้างด้วยมันก็คงจะดูสวยไปครบเนาะตั้งแต่ข้างหน้ายันกระจกมองข้างเลย ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวให้ในในตอน minor change ก็ได้ตอนนี้ไม่ให้ให้ตอน minor change อ่า ส่วนไฟท้ายเป็น light guiding เป็นไงดูอย่างนี้นะดูออกไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพเต็มๆแล้วจะว่าเหมือนกับอะไร ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ครับ ผมพยายามซูมให้คนดูเป็นหลอดไส้ ไฟถอยหลังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แอล อี ดี เป็นเฉพาะ light guiding นะกับไฟเบรก แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เนี่ยมุมเนี้ยดูให้ดีนะ เหมือนของ บี เอ็ม ไหม อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไหม ดูดีๆ เหมือนดีไซน์คล้ายๆ บี เอ็ม ยุคใหม่ไหม ขับกลางคืนนี้ถ้าไม่เห็นโลโก้ Honda นี่นึกว่า บี เอ็ม ใครเห็นต่างคอมเมนต์มา คอมเมนต์มาได้คุยกันครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะ เป็นหลอดไส้สีเหลืองอยู่นะ พร้อมกับกล้องมองหลังเห็นเปล่า กล้องอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะหากล้องไม่เจอกัน นี่เป็นไงครับ มุมนี้ ถ้ากลางคืนก็ผมก็ดูว่าดูสวยนะ มาดูช่วงล่างครับ พามุดมาดูสไตล์ช่องเราต้องถ่ายช่วงล่าง ใครอยากดูช่องเราต้องได้เห็นช่วงล่าง ช่วงล่างหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ซ้ายขวาเลยนี่ให้ดูครับ แผลช่วงล่างชุดใหญ่ มีแผ่นปิดข้างหน้ามาให้ด้วยนะพลาสติก เขาเรียกพลาสติกรีดลมแล้วกัน นี่เพลาขับครับ เห็นไหมครับ เพลาขับโช้คอัพ strut coil spring อันนี้เป็น rack พลัง power ไฟฟ้านะครับ เกียร์ลูกเบลเลอร์เห็นไหมเห็นเกียร์ไหม อยู่ข้างหน้าหมดนะครับ แพรชุดนี้ขับหน้าเป็นเรื่องปกติครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมาดู ด้านหลังเป็น torsion beam โช้คอัพอยู่ แยกกับ coil spring นะ ดรัมเบรกหลัง เห็นไหมครับ สีดำเลย เต็มๆ และคาน torsion เห็นไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ พาให้ดูครับท่อไอเสียหนึ่งใบ ไม่มีปลายท่อไอเสียให้นะ ต้องไปหาตกแต่งกันเอา อ่ะ คลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับทุกคน ฝากติดตาม อี พี สอง นะครับ เป็นเรื่องของภายในของ ดับเบิลยู อาร์ วี เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่องภายในอย่างละเอียดเหมือนกันนะครับ ก็สไตล์เราครับ คลิป อี พี สอง เราจับรถกลางปีกเหมือนเดิม ถ่ายให้ดูมุมมองอันนี้ teaser ให้ดูก่อนนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ อี พี สอง ไม่นานครับ เร็วๆนี้ หลังจากได้ชม อี พี หนึ่ง ไปแล้วนะครับ เป็นไงครับ สไตล์เรา กลางปีก ปิดเปิดหมดครับ ฝากระโปรงหน้ากระโปรงหลังกระโปรงท้าย เปิดให้ดูนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ รถใหม่เปิดตัวเราจะมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ